โอ้พี่เข้มดีใจที่เพื่อนๆหลายคนนะครับจำนกพี่เข้มได้นะครับเจ้าชาโคนะครับ แต่ว่าเราจะให้เขาพักนะเพราะว่าเมื่อคืนนี้เหมือนเขาจะนอนน้อยคืนก่อนเขาฝันร้ายนะครับ อยู่ดีๆกรี๊ดขึ้นมากลางดึกนะกรี๊ดแบบกรี๊ดแบบนกกรี๊ดอ่ะเออไม่ใช่กรี๊ดแบบคนกรี๊ดนะกรี๊ดแบบนกกรี๊ดอ่ะมันก็จะร้องแจ๊ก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 หน่อยอ่ะ <laughs> พี่เข้มก็เปิดไปดู ว่าในห้องนอนนกอ่ะมันมีอะไรผิดปกติไหมมีหนูมีงูมีแมลงแมลงวันยุงอะไรไหมไม่มีเพราะสภาพห้องที่นกอยู่เนี่ยมันไม่ต่างอะไรไปจากห้องนอนพี่เข้มเลยมันอยู่ติดกันแล้วมันมีห้องน้ำในตัวด้วย ก็เปิดไฟดูนะปรากฏว่ามันขู่ขู่ไปที่อากาศอย่างไร้ความหมายพี่เข้มก็เพิ่งรู้ว่านกเนี่ยพวกนกแก้วพวกสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันฝันได้ด้วยว่ะ แล้วมันฝันร้าย <laughs> มันฝันร้ายนะ ให้เขาพักนะเพื่อนๆนะ เอาโอเค ก็คือฝันร้ายเนี่ยมันไม่ได้ตั้งตัวตั้งใจใช่ไหมเออแล้วมันก็ทำให้เรารู้สึกจิตใจไม่มั่นคง topic ของเราวันนี้นะครับ ใครจะเข้ามามั่นคงกับความรักคุณ เห็นไหมเออมันเกี่ยวข้องกันเห็นไหม <laughs> เออมันก็เกี่ยวข้องกันได้เนาะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูดวงกันนะครับนึกถึงตัวเองนะครับแล้วก็เลือกไพ่นะครับนี่คือกองที่หนึ่งนะกองเรือนะครับกองที่สองนะกองม้านะกองที่สามคือกองบิชอปดูซิว่าแบบใครจะเข้ามานะทำให้เราแบบปลอบโยนปลอบใจเราจากฝันร้ายรู้สึกมั่นคงนะครับ รู้สึกใครจะเข้ามามั่นคงกับความรักคุณ กดที่ time stamp นะครับถ้าเกิดว่าคลิปเราไม่มีทำ time stamp เอาไว้ขอเพื่อนๆอนุเคราะห์ทำให้พี่เข้มจะขอบคุณมากครับ นะครับสวัสดีชาวกองที่หนึ่งนะครับกองที่หนึ่งของเราคือกองเรือนะครับ topic ของเราวันนี้ก็คือใครจะเข้ามามั่นคงกับความรักคุณนะครับ ไพ่ที่เพื่อนเลือกนะครับเป็นไพ่ The Filmmaker นะโอเป็นคนที่แบบเหมือนมีโปรเจกต์อะไรมีหนังอะไรอยู่ในหัวนะครับเป็นคนที่แบบชอบดูหนังเสพงานศิลป์หรือบางคนเนี่ยทำงานเกี่ยวกับศิลป์นะศิลปะที่ที่เกี่ยวข้องกับการแสดงการละครการโฆษณา production ต่างๆนะครับเหมาะกับคุณนะงานพวกนี้หรือแม้กระทั่งผู้ประกาศข่าวการกระจายประชาสัมพันธ์อะไรพวกนี้นะครับ มีความเป็นนักแสดงในตัวคุณนะครับมีการเป็นผู้มีความเป็นผู้กำกับในตัวคุณด้วยนะครับงานประเภทนี้มักจะเหมาะกับคุณนะครับคุณเป็นคนที่น่ารักนะแล้วก็เสน่ห์ของคุณเนี่ยก็จะอยู่ที่การวางแผนแล้วก็การจัดองค์ประกอบภาพ มันเป็นมันเป็นความสามารถได้นะรู้ไหมการจัดองค์ประกอบภาพเนี่ย แล้วไอ้พวกช่างกล้องนักถ่ายรูปอะไรพวกนี้จำเป็นต้องใช้ความสามารถนี้ ใครจะเข้ามามั่นคงกับความรักคุณไหนขอส่องพลังงานของตัวคุณหน่อยซิ นะพลังงานของตัวคุณนะโอ้พลังงานดีนะ Empress นะ อัศวินเหรียญนะ The World แล้วก็ Tower นะ Tower นี่ประกบกับไพ่ดีๆทั้งนั้นเลยนะครับดังนั้นเราต้องแปลความหมายของ Tower ไปในทางที่ดีแล้วล่ะนะ คือชาวกองนี้มีความโด่งดังนะครับ มี energy ของความเป็นดาราในตัว อย่างแรกเลยเนี่ยคือมี Empress นะครับ เป็นความอิ่มหนำสำราญ เป็นความอุดมสมบูรณ์ <coughs> ความ abundance ความสวย ความน่ารัก แล้วก็ความอ่อนโยนอ่อนหวานในตัวคุณ สิ่งเหล่านี้นะครับ มันกระตุ้นสายตาคนรอบข้าง นะ ทำให้คนรอบข้างเนี่ยรู้สึกรัก รู้สึกชอบคุณนะครับ เนี่ยอัศวินเหรียญคุณเป็นคนที่นิ่ง เวลาที่ จะนั่งจะอะไรเนี่ย คือจะไม่ได้แบบ กระโตกกระตาก เออ จะเป็นคนที่แบบนิ่งอ่ะ คือมาดดีนะ ต้องใช้คำว่ามาดดี มีไพ่ The World นะ เป็นคนกว้างขวาง รู้จักคนเยอะ รู้จักโลกเยอะ มีสังคมนะครับ การที่คุณมีคน เอ่อ เป็นคนในสังคม สังคมรู้จักคุณเนี่ย มันทำให้คุณมีเสน่ห์นะ อันนี้พูดจริงนะ โอ้ย รู้จักเพื่อนเยอะมีเสน่ห์ตรงไหนนะครับ ก็คือเพื่อนที่คุณคบเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณเลือกเพื่อนที่แบบค่อนข้างมีคุณภาพเข้ามาใกล้ชิดนิดนึง แต่รู้จักคนได้กับทุกคน นะ คือคนไหนอาจจะแบบ ไม่อยากใช้คำว่าไม่มีคุณภาพนะ แต่คนไหนที่แบบ พลังงานไม่ได้เข้ากันกับคุณ นะ คุณก็จะอยู่ห่างๆอะไรแบบเนี้ย คุณก็จะยิ่งมี energy ที่ดีขึ้นนะครับ เนี่ยคือการเลือกคบคนไว้ใกล้ตัวคือคนที่แบบมันแมทช์กันนะครับ คบคนในที่นี้หมายถึงคบเพื่อนด้วยนะ ไม่ได้หมายถึงคบแฟนอย่างเดียวนะ แล้วก็มีไพ่ Tower นะครับ เป็นคนที่แบบว่าตรง คือมีความอ่อนโยนอ่อนหวาน เป็นคนนิ่งเป็นก็จริง แต่ว่าตรง เวลาทำงานอะไรเงี้ย คือยอมหักไม่ยอมงอนะครับ ก็จะเป็นด้านดีของเรา นะ เป็นคนตรงแล้วเป็นคนเซอร์ไพรส์ คนรอบข้างจึงรู้สึกว่าเออเรามีเซอร์ไพรส์ตลอดเวลา ใครนะจะเข้ามามั่นคงกับความรักคุณ เขาเป็นใคร ขอส่องพลังงานของเขาหน่อยสิ เด็กถือเหรียญนะครับ สิบไม้นะ ห้าเหรียญนะครับ แล้วก็อัศวินถ้วย พี่เข้มชอบในพลังงานของคนที่จะเข้ามานะ เขาก็เป็นคนที่ทำทำงานหนักคนหนึ่ง นะ อืม แต่ energy ของเขาเนี่ยดูเหมือนจะเป็น คนที่ไม่ได้มั่งคั่งไม่ร่ำรวยเท่าเรานะ ขอส่องดูพลัง โอ้ยจริงๆแล้ว จริงๆแล้วคนนี้สามารถสร้างตัวได้ แต่ว่าเขาอ่ะจะไม่ได้มองว่าตัวเองอ่ะรวย ครับ มันมีไพ่สิบเหรียญ ตอนแรกพี่เข้มเห็นไพ่เด็กถือเหรียญกับห้าเหรียญ ขึ้นมานะ ตกใจ แต่คนนี้เขาเป็นคนที่มีหัวคิดนะครับ ตอนแรกๆเนี่ยเขาอาจจะยังแบบเป็นเด็กเป็นอะไรอยู่ เป็นเด็กแบบเด็กเสิร์ฟ เด็กน้ำ เด็ก เอ่อ เขาเรียกว่า เป็นพนักงานอ่ะ เออ พนักงานทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย เจเนอรัลเบสนะ แต่ว่าเขามีการทำงานที่หนัก และเขาเรียนรู้จากงาน เขาเติบโตจากการทำงาน เขาชอบในการทำงาน เขาจึงมีศักยภาพมากพอที่จะเติบโตได้ แต่เขาจะยังรู้สึกนะ เขาจะยังติดกับ ติดกับความรู้สึกที่ว่าเขายัง ยังมีไม่มากพอเนาะ ยังไม่รวยพออะไรแบบเนี้ย ซึ่งถามว่ามันดีไหม มันก็ดีนะครับ แต่วันหนึ่งนะครับ เขาจะ เป็นคนที่แบบร่ำรวย หรือถ้าเกิดว่าเขาร่ำรวยอยู่แล้วเนี่ย energy ของเขาอะ เขาก็จะคิดว่าตัวเองยังไม่ได้ร่ำรวย เพราะเกิดมาก็เจออะไรแบบนี้มันปกติใช่ไหม เจอมาเจอเงินเจออะไรอย่างเงี้ยมันปกติใช่ไหม เขาก็เลยต้องเป็นคนที่แบบขยัน คนนี้จึงออกมาในรูปแบบของการกระทำแบบ workaholic นะ ตรงนี้เป็นสิบไม้ เขาเป็นคน workaholic นะ แล้วก็ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร สร้างสร้างสถานะให้ตัวเอง อัศวินถ้วยนะครับ เป็นคนที่มีคารมปากหวาน เวลาพูดแล้วแบบคนรักนะครับ คนคนนี้จะเข้ามามั่นคงกับความรักคุณ แล้วเขาจะออก action อะไรต่อไปนะครับ เจ็ดถ้วยนะครับ ห้าถ้วย เด็กถ้วย เออเด็กถือถ้วยดีจังเลย สามเหรียญ คนนี้เวลาคุยด้วยแล้วว่าคนรอบข้างจะรู้สึกถูกกระตุ้น ถูกกระตุ้นจินตนาการนะครับ เออมีจินตนาการที่ดี เวลาใครคุยด้วยก็จะรู้สึกว่า เป็นกันเองอะเป็นกันเองรู้สึกปลอดภัยนะครับ เราอาจจะไม่ได้ถูกชะตาเขาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่วินาทีแรก ตัวเขาเองก็เหมือนกันอาจจะไม่ได้ถูกชะตากันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่วินาทีแรกนะครับ แต่พอได้คุยกันไปเรื่อยๆมันจะรู้สึกมันจะอินมากขึ้นนะครับ คนนี้ มันจะมีความรักนะ ถ้าถามว่าออก action อะไรไหมเนี่ยเขาจะออก action นะครับ จะมีการเข้ามาเข้ามา brainstorming อาจจะมีความเกี่ยวข้องกันในเรื่องของการงาน การทำงานนะครับ ปรึกษาการรวมหัวระดมสมองนะครับคุยเรื่องอะไรทั่วไปเกี่ยวกับการงาน หรืออาจจะเป็นการปรึกษาปัญหาชีวิตก็ได้ ที่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยินดีรับฟังปัญหาของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับ นะคนประมาณนี้ก็จะเข้ามานะครับ มีความมั่นคงให้กับความรักคุณได้แน่ เพราะเขาเขาเป็นคนสร้างตัว และเขาเองก็อยากได้ความรักที่มันแบบเออที่มันจริงจังอะนะครับ โอเคครบถ้วนนะครับ เจอกันท้ายคลิปสวัสดีด้วยครับโอเค สวัสดีชาวกองที่สองนะครับ กองที่สองของเราคือกองม้านะครับ topic ของเราวันนี้ก็คือใครจะเข้ามามั่นคงกับความรักคุณ เรามาดูกันนะครับ ว่าเขาคนนั้นเป็นใครนะครับ ไพ่ที่เพื่อนเลือกคือไพ่เก้าถ้วยนะครับ Happiness ท่าทางของชาวกองนี้น่าจะมีความสุขนะครับ เป็นคนที่มีความสุขอยู่รอบข้าง เออ ใครอยู่ด้วยแล้วก็คือชอบมานั่งเล่นนั่งคุยกับเรา บรรยากาศรอบตัวเรา เราอาจจะเป็นคนชอบปิกนิกก็ได้ หรือบางคนบอกอุ้ยพี่เข้มฉันไม่เคยปิกนิกเลย แต่อาจจะหมายถึงบรรยากาศ atmosphere เขาเรียกว่า รอบข้างของคุณน่ะ มันคือบรรยากาศของการปิกนิก นึกออกไหม คือเวลาที่แบบใครมานั่งเล่นนั่งกินนั่งชิลกับคุณ เขาจะรู้สึกชิล ใช่ คุณเป็นคนชิลนะ ขอส่องพลังงานของตัวคุณหน่อยสิ ก่อนที่จะดูว่าเขาคนนั้นเป็นใครนะครับ ดูก่อนว่าคุณเป็นใครนะครับ แม่เหล็กดึงดูดความรักของคุณนะครับ Hermit ครับ โอ้ดูเป็นคนที่มีสมาธิสูงสมาธิแรง ชอบการเตรียมตัวนะครับ เด็กถือเหรียญนะครับ ห้า ไม้ แล้วก็สิบเหรียญ เอามีเด็กถือเหรียญกับสิบเหรียญนะ ลักษณะชาวกองนี้พี่เข้มรู้สึกได้เลยว่าคุณเป็นคนที่มั่งคั่งนะครับ ร่ำรวยมีเงินมีทองฮะ ชอบทำงานงานเดิมๆซ้ำๆเนี่ยทำเป็นเวลานานนะครับทำต่อเนื่องนะครับ ดังนั้นใครที่แบบ เอ่ออยากมาปรึกษาเรื่องงานนะครับ เขาก็จะนึกถึงตัวคุณนะครับ เพราะว่าคุณทำงานเดิมๆซ้ำๆได้โดยไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยครับทำได้อย่างต่อเนื่อง ไพ่ Hermit เนี่ยเป็น เอ่อเป็นไพ่ของ นักบุญนักบวชเนาะเราหมายถึงการเตรียมตัวเตรียมของอะไรแบบนี้ก็ได้เราเป็นคนที่เตรียมตัวเตรียมของเก็บเป็นคนละเอียดละเอียดอ่อนนะครับ มองโลกตามความเป็นจริง ลักษณะไพ่ห้าไม้เนี่ยเป็นคนที่ยอมหักไม่ยอมงอมีไลฟ์สไตล์ของตัวเองนะ แล้วก็ออกแนวจะเป็นคนไม่ยอมคนหน่อยๆถ้ามีเหตุจำเป็นที่ต้องชนก็คือชนนะกองนี้เขาจะเป็นคนกล้าชนนะชาวกองนี้ อันนี้ก็คือเป็นด้านดีๆของคุณนะเออมีอะไรดีๆในชีวิตเยอะแยะเลยนะครับสิบเหรียญ energy ของคุณคือ energy ของคนที่มั่งคั่งร่ำรวย นะมั่งคั่งร่ำรวย หรือ ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่มั่งคั่งร่ำรวยนะครับคุณก็จะมีในวันหนึ่งนะครับตามบรรยากาศตาม energy เหล่านี้ไปนะครับ energy ของตัวคุณนะครับอ๋อหลายคนในที่นี้เป็นนักปราชญ์นักคิดด้วย นะ มันมี Hermit กับห้าไม้เนี่ยเป็นนักปราชญ์นักคิดบางทีจะมีการแบบคิดตีกันในหัวว่าแบบไอ้ความคิดนี้ดีกว่ากันความคิดนั้นดีกว่ากันอะลองเอามันสองทีมมาดีเบตกันซิอะไรอย่างเงี้ยเออความคิดคุณก็เลยแบบตีกันในหัวชาวกองนี้จะ โต้แย้งเก่งจะค่อนข้างเถียงเก่ง นะอาจจะใช้คำพูดไม่เก่งแต่ว่ามันมีแบบมันจะมีความรู้สึกอะที่ที่บ่งบอกว่าเออมันมีอะไรบางอย่างที่มันตีกันอยู่ บรรยากาศรอบข้างเรานั่นแหละที่ดึงดูดความรักนะเป็นความแบบความสุข เรามาดูกันนะครับว่าใครนะครับ จะเข้ามามั่นคงกับความรักคุณเขามั่นคงได้ไหมนะสี่เหรียญนะครับเอาสี่เหรียญก็เป็นไพ่ของความมั่นคงได้นะ เกาะติดยึดแน่นมั่นคงเลยทีเดียว มีสี่ดาบ มีเลขสี่ประกบหัวกับประกบท้ายนะครับเป็นเรื่องของการตีกรอบ แปดไม้เจ็ดเหรียญ ลักษณะของเขาคนนี้คือเป็นคนที่นิ่งนะเป็นคนที่หวงตัวนะครับเขาเป็นคนที่มีอารมณ์มั่นคงเป็นคนที่มีความมั่นคงในชีวิต ชอบเก็บหอมรอมริบนะชอบสะสมสะสมเงินสะสมของไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เวลาหยิบจับงานอะไรมาทำเนี่ยเขาจะทำงานรวดเร็ว เป็นคนที่ทำให้งานเติบโตงานก้าวหน้า งานพัฒนาแล้วก็เดินหน้าไปข้างหน้าเร็วๆนี้เขาอาจจะมีโปรเจกต์ที่จะย้ายแผนกย้ายตำแหน่งไปสู่ที่ที่ดีกว่า นะเก็บหอมรอมริบเงินมาในระดับหนึ่งแล้วเก็บหอมประสบการณ์มาในระดับหนึ่งแล้ว เนี่ยไพ่เจ็ดเหรียญ ตอนนี้ก็เริ่ม harvest มาเริ่มเก็บเกี่ยว เริ่มเก็บเกี่ยวไอ้สิ่งที่ตัวเองได้เคย หว่าน นะหว่านลงไปนะครับ ที่ตัวเองได้เคยทำลงไปนะครับตอนนี้จึงเป็นช่วงที่เขาอาจจะมีการย้ายงานย้ายตำแหน่งแล้วก็เพิ่มกิจการเพิ่มสาขาในกรณีที่เขาเป็นนายตัวเองหรือว่าถ้าเขามีงานแบบงานของตัวเองอยู่อะนะเขาก็จะมีการ เพิ่มงานของตัวเอง อัปเกรดงานของตัวเอง ขยายสาขาของงานตัวเอง แต่เขาเป็นคนขี้หึงนิดๆนะ ดูแล้วว่า เออ เป็นคนขี้หึงขี้หวงนิดๆ เป็นคนหวงของ คนเนี้ยเป็นคนหวงของ ของของเขาใครจะไปหยิบไปจับอะไรนี้ เพื่อนๆต้องระวังนิดนึงนะ เออ ไปแตะไปต้องอะไรอย่างงี้ก็เขาเขาจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ อาจจะต้องมีการขออนุญาตหรือว่าบอกก่อน หรือไม่ก็ให้เขาเป็นคนหยิบให้นะคนนี้ นี่เป็นนิสัยเขาเนี่ย อ่ะทีนี้ขอดูหน่อยสินะครับว่า แล้วเขาจะเข้ามาแล้วเขาออก action อะไร อ่ะ ราชาเหรียญนะครับ Magician สามไม้ และอะไรอีก หกเหรียญ แล้วจะมีการเข้ามาแบบนิ่งๆ ตอนแรกเข้ามานิ่งๆ เข้ามาแอบสอดแอบส่องแอบมองอยู่นะ เออ มีการแอบสอดแอบส่องแอบมองอยู่ เข้ามาแบบนิ่งๆ แอบสอดแอบส่อง แอบมองแอบติดตามนะครับ เอ่อ ดูการเคลื่อนไหวของเรา ดูว่าเราชอบอะไรไม่ชอบอะไร แล้วก็จะเข้ามานะพูดคุยนะครับ มี Magician เข้ามาพูดคุยเรื่องราวต่างๆ เข้ามาพูดคุยเรื่องนั้นเรื่องนี้ อ่า ดูซิว่าไลฟ์สไตล์ของเราเนี่ย เหมาะกันไหม เหมาะสมกันไหม อ่า มี มีเขาเรียกว่ามี energy ที่มันใกล้เคียงกันไหม แล้วก็ไพ่หกเหรียญเนี่ยเป็นลักษณะของคนที่แบบ มีการแบ่งปันกัน นะ แบ่งปันเรื่องราวชีวิตก็ได้ ช่วยเหลือกันในเรื่องการเงินก็ได้นะ แต่ส่วนใหญ่พี่เข้มก็จะไม่ได้เน้นเรื่องการเงินเนาะ จะมีการเข้ามาพูดคุยกัน แต่เขาจะไม่ได้แบบมาบอกรักทันที เขาจะเข้ามานิ่งๆนะ อันนี้เป็น keyword เลย keyword คือเข้ามานิ่งๆ เข้ามาเรียบๆ แล้วก็เป็นค่อยไปนะครับ โอเคครบถ้วนนะครับ เจอกันท้ายคลิปสวัสดีด้วยครับ สวัสดีชาวกองที่สามนะครับ กองที่สามของเราคือกองบิชอปนะครับ topic ของเราวันนี้ก็คือใครจะเข้ามามั่นคงกับความรักคุณ เราจะมาส่องพลังงานกันนะครับ ว่าเขาคนนั้นเป็นใครนะครับ แต่ก่อนอื่นขอส่องพลังงานของคุณก่อนเลยนะ ไพ่ที่เพื่อนเลือกคือไพ่ The Moon นะ เอ้ยดูเป็นคนที่มีความลึกลับนะ เออ มีมีความลึกลับ เป็นซีนที่แบบน่ากลัวมากเลยนะ ด้านซ้ายนี่เป็นจระเข้ด้านขวานี่เป็นหมาด้วย แต่คนวาดเขาบอกว่าความหมายดีนะ เพราะ The Moon ของสำรับนี้เนี่ยเขาถ่ายทอดมาจากหนังที่เขาได้ดูนะ เออ เป็นการถ่ายหนังของเขา ตรงนี้เป็นบันไดขึ้นนะครับ หลายคนในที่นี้ก็คือเป็นคนที่มีสัมผัสนะครับ มีสัมผัสพิเศษนะครับ เป็นคนที่แบบเออใจดีใจเย็น แล้วก็ไม่ตัดสินคนจากรูปร่างหน้าตานะ เออ ไม่ว่าเพื่อนร่วมทางรอบข้างจะหน้าตาเป็นยังไง คุณรู้ว่าเออ มันคือบทบาทของ ของการแสดง มันคือบทบาทของการเป็นมนุษย์นะครับ มันคือหัวโขนอันนึงที่เขาใส่ เรามาดูกันนะครับว่าชาวกองนี้นะ คุณเป็นคนพลังงานแบบไหนครับ แปดไม้นะครับ สี่ถ้วย สี่เหรียญเอ้ยสี่เหรียญว่าไม่ใช่เด็กถือถ้วยนะโอ้โหมาจากไหนเนี่ยพี่เข้มเนี่ย เนี่ยห้าเหรียญ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันชาวกองเนี้ยคุณจะเป็นคนที่แบบค่อนข้างจะขี้เบื่อนะ ขี้เบื่อขี้สงสารเออมีหลายขี้เหลือเกิน ข้อดีของเราคือเราเป็นคนใจดีใจเย็นนะครับมีความเป็นเด็กนะครับแล้วก็มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆตลอดเวลาเรามักจะชอบอยู่กับธรรมชาติอยู่กับอะไรที่มันบ้านๆที่มันพื้นๆนะครับ แล้วก็มีเขาเรียกว่ามีสัมผัส บางคนจะชอบอยู่กับธรรมชาติเพราะรู้สึกว่ามันฮีล มันฮีลตัวคุณได้ดีได้ดีกว่า อย่างอื่นนะมันฮีลตัวคุณได้นะครับทำให้ตัวคุณ มีความสุขนะครับกับสิ่งที่มี แต่คุณอาจจะเป็นคนที่แบบขี้เบื่อหน่อยนะก็เลยชอบเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่ไปเรื่อยๆบางทีอาจจะกินข้าวกินอาหารนะที่มีความแตกต่างกันออกไปนะครับขี้สงสารนะครับชอบช่วยเหลือคนชอบช่วยเหลือคนที่อ่อนแอชอบช่วยเหลือคนที่แบบ เอ่อกำลังตกทุกข์ได้ยาก นะอันนี้เป็นลักษณะนะข้อดีของเรา เด็กถือถ้วย เด็กถือถ้วยเป็นคนที่ใจดีใจเย็นอ่อนโยนนะครับ ชาวกองนี้ก็เลยมีอ่อนมีความอ่อนโยนนะครับมีสัมผัสแต่ออกจะขี้เบื่อไปนิดนึงขี้เบื่อกับขี้สงสาร นะ ค่อนข้างจะมีเซนส์มีสัมผัส แล้วพลังงานนี้ดึงดูดใครนะครับใครที่จะ เข้ามามั่นคงกับความรักคุณ สองไม้นะครับ อัศวินถ้วย แปดดาบนะแล้วก็เอ่อเก้าถ้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับ คนคนนี้เป็นคนที่จะเข้ามาจีบคุณนะเขาออกจะมีกำแพงสูงนะครับแล้วก็เป็นคนที่แบบมีโลกส่วนตัวสูงมีความลับเยอะไม่ค่อยจะบอกเรื่องราวของตัวเองหรือว่าพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องของตัวเองให้คนอื่นได้รู้ได้ได้ยินได้ฟังเท่าไหร่นะครับจะเป็นคนที่แบบนิ่งๆนะ แต่เขาจะเข้ามานะครับเขาจะเข้ามาจีบเข้ามาหยอดนะคือถ้าเกิดว่า ไม่รู้จักเขาอะเราจะรู้สึกว่าเขาเป็นคนนิ่งๆกำแพงสูงนะแต่เวลาที่เขาคุยกับคนนะคนอื่นจะตกหลุมรักเขานะ คนอื่นจะชอบเขานะเพราะว่าเขามีทักษะการพูดเขามีคารม คนนี้คือมีคารมดีโดยที่ไม่รู้ตัวนะครับ เราก็รู้สึกว่าเอ๊ะมีคนรอบข้างเนี่ยเข้าไปหาเขาเยอะมากเลยแต่ดูเขายังไม่ได้อินยังไม่ได้ลงหลักปักฐานกับใครเป็นพิเศษ คือยังไม่ได้แบบอยากคอมมิตหรืออะไรแบบนี้นะครับ เขาเป็นคนที่แบบมีอนาคตนะเขาชอบมองอนาคตไปข้างหน้าชอบที่จะ มองสิ่งดีๆโอกาสดีๆที่เกิดขึ้นในวันต่อๆไปนะครับ เป็นนักค้นคว้าอากาศ ค้นคว้าค้นคว้าโอกาสนะค้นคว้าอากาศไม่ใช่ ค้นหาโอกาสให้ตัวเองเสมอๆนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันสินะครับว่าแล้ว เขาจะออก action อะไรนะครับโอ้มีห้าดาบนะ ยังคงนิ่งๆในช่วงแรกเนาะ หนึ่งถ้วยแปดถ้วยแล้วก็หก หกเหรียญ ตรงนี้พี่เข้มยังอาจจะมองไม่เห็นความมั่นคงในตัวเขาเท่าไหร่นะพอดูแล้วเนี่ยเขาเขาจะมีความรักความชอบให้กับคุณเนาะแต่ดูเหมือนว่า เอ่อบางทีอาจจะมีเรื่องของระยะทางความห่างไกลแล้วก็ไลฟ์สไตล์ที่มีความแตกต่างที่มีความห่างเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับตรงนี้เป็นไพ่แปดถ้วยนะมันจะมีความแบบความห่างความต่างกัน นะครับ แล้วก็เออหกเหรียญ ดูลักษณะของเขาเนี่ยดูเป็นคนที่แบบ จะเข้ามานะจะเข้ามาให้ความช่วยเหลือเออจะเข้ามาทำให้เรารู้สึกดีแต่ตัวเขาอะจะมีโลกส่วนตัวที่ค่อนข้างสูงมีชีวิตมีพื้นที่ของเขามีสเปซเยอะมาก นะครับแล้วเขาจะไม่ค่อยอนุญาตให้คนอื่นเข้าไปในชีวิตของเขาเท่าไหร่ นะครับ จึงเป็นไอความสัมพันธ์ดีๆก่อนนะครับเขามีความเป็นตัวของตัวเองสูงแล้วไอ้มุมมุมเหล่านี้เขาจะไม่เปลี่ยน นะแล้วมันจะเปลี่ยนยากมากเลยนะครับเพราะมันเป็นแบบเป็นวิธีคิดเป็นวิธีการใช้ชีวิตวิธีการดำเนินชีวิตในแบบของเขาอะ ถ้าเราไม่ชอบคนนี้จะมีคนอื่นอีกไหมที่จะเข้ามานะครับ ราชินีไม้นะครับอัศวินดาบมีนะครับ Hermit แล้วก็สองถ้วยจะมีคนเข้ามาหาคุณนะครับ คนที่จะเป็นคนอื่นแล้วนะอันนี้คนนี้ไม่นับแล้วนะอ่ะเก็บไป คนอื่นที่จะเข้ามาหาคุณนะครับก็จะเป็นคนที่ฉลาดนะครับมีความรู้มีความรอบรู้เป็นคนที่แบบเออชอบ ชอบจัดแจงรายละเอียดอะคือเป็นคนที่เตรียมการ มีการชอบเตรียมการนะครับ คนที่ดูดูจะมั่นคงกว่านะครับมีความรู้เป็นนักวิชาการแต่ก็เป็นคนอินดี้อินดี้เหมือนกันเขาจะมีความอินดี้แต่จะมั่นคงกว่านะครับเป็นคนที่ช่างพูดช่างเจรจาอ่ะดูซิว่าเราเลือกชอบพลังงานไหนนะจะมีสองพลังงานให้เลือกแล้วกันเนาะลองลองเลือกดูนะครับ อ่ะโอเคก็ครบถ้วนแล้วกับชาวกองที่สามนะครับแล้วเจอกันท้ายคลิปนะครับสวัสดีด้วยครับ อ่ะโอเคชาโคมาแล้วนะครับนกพิเชษมาแล้ว โอ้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 บินไปไหนอะ อย่าบินไปมั่วสิ คือจริงๆจะไม่ให้เขาออกมานะแต่เมื่อกี้เรียกร้องความสนใจหนักเลยเนี่ยกงบินไปบินมาแล้วก็ส่งเสียง เออ ออกมาก็งงไม่รู้จะทำอะไร ใช่ไหม งง เออเอองงงง จุ๊บ จุ๊บ อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาคลีนพลังงานกันนะครับเรามาดูไพ่ใต้กองของเรากันนะครับไพ่ใต้กองของเราวันนี้ก็คือไพ่หนึ่งดาบนะครับลักษณะของไพ่หนึ่งดาบนี่ก็คือเป็นคนที่มีความแบบ ตั้งตรงนะครับตัดสินใจเป็นคนตรงๆนะครับกล้าตัดสินใจนะครับ นี่ลักษณะของเอ่อทุกคนนะครับที่อยู่ใน คลิปนี้ นะเป็นพลังงานรวมของเรานะครับเป็นคนที่มีจิตใจมั่นคงแล้วก็หลายคนอาจจะมีการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย นะ อ่ะเดี๋ยวเรามาคลีนพลังงานกันนะครับเพราะการดูดวงแบบ Pick a Card นะครับเป็น general reading คำทำนายที่ได้จึงอาจจะตรงกับเราแค่เพียงบางแถวบางใบบางบรรทัดหรือไม่ตรงเลยมันเกิดขึ้นได้ดังนั้นรับไปแต่คำทำนายที่ดีๆอะไรที่ไม่ดีไม่ต้องรับไปนะครับ เดี๋ยวเรามาคลีนพลังงานกันนะ คลีนพลังงานให้ชาโคด้วย เออคลีนให้ด้วย เอาบินไปไหนล่ะ มานี่เร็วมันจะบินไปมั่วสิโอ้ยเกาะหัวอีก มานี่มา เร็ว ไปรอบห้องแล้วเขาเนี่ย มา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 เออ อยู่บนนี้ บินไปทั่วเลย หอบ บินเสร็จแล้วก็หอบ เขาจะไม่ชอบให้จับตัวนะเมื่อก่อนก็คือนอนบนมืออะไรอย่างเงี้ยเลยนะแต่ว่าตอนหลังๆนี่เขาไม่ชอบให้จับมือ เขาไม่ชอบให้จับ แต่จะมาเกาะหัวเรื่อยเลย ทำอะไรก็จะบินมาอะไรเงี้ยนะ บินมาแล้วก็กวน ว่าให้อยู่ในบ้านเขาอยู่ในกรงเขาซึ่ง กรงนี่ซื้อมาแพงมากเลยนะ เขาก็จะบินไปบินมาเรียกร้องความสนใจอ่าลองกัดกัด นี่กัดไม่ได้นะ กัดไม่ได้ไม่ใช่ของกิน ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ channel ของเรานะก็สามารถที่จะ support เข้ามาได้โดยการกดปุ่ม Super Thanks สมัครสมาชิกช่อง แล้วก็กด เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ ดูดวงหลังไมค์นะครับแบบนี้ก็เข้ามาได้นะครับ เนี่ย ตอนตอนซื้อมาใหม่ๆอ่ะเขาเป็นนกกรงมาก่อนใช่ไหมในร้านค้าของเขาอ่ะเลี้ยงแบบสิบตัวยี่สิบตัวในกรงแคบๆอ่ะน่าสงสารมาก พอเรามาศึกษาจริงๆอ่ะโอ้โหแบบการเลี้ยงแบบเลี้ยงแบบอยู่ในร้านอ่ะคือคือการเลี้ยงที่ผิดมากเลยอ่ะ กรงเล็กๆอ่ะแล้วก็อยู่กันเป็นยี่สิบตัวอยู่ไปได้ไงก็ไม่รู้เนาะ อ่าโซนโซนโซน โซนน่ะเราอ่ะเออ แล้วพอเรารู้จักกับเขานะเราสนิทกับเขานะ เวลาที่แบบเราเราไม่ให้เขาเล่นใช่ไหมถ้าเขาไม่พอใจนี่เขากัดมือเราเลยนะ ตอนที่ยังไม่เชื่องเนี่ยก็ไม่เท่าไหร่นะก็มีความเคารพยำเกรงกันบ้างนะแต่พอเริ่มเชื่องแล้วก็คือ เออเริ่มเริ่มเริ่มจะนิสัยไม่ดี เออ อันนี้อันนี้กัดเล่นนะ อืม เออ มานี่มา เขาจะไม่ชอบให้จับนะ เออเออ อ่ะมาอึไว้อีก อ่ะโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเพื่อนๆสามารถกด subscribe ไลค์แชร์ได้นะ เออสามารถกด subscribe และแชร์ได้นะครับ แล้วก็ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปครับ เห็นมีเพื่อนๆอยากเห็นเลยเอามาให้ดูหน่อย แต่จริงๆไม่ค่อยอยากเอามาแบบอันนี้หรอก เพราะว่าบางคนอาจจะไม่ได้ชอบนกอะไรเงี้ย เพื่อนพี่เข้มก็ไม่ได้ชอบนะ เพื่อนพี่เข้มไม่ชอบสัตว์ปีก เอาไม่ให้จับไม่ให้จับหวงหวง จับนิดเดียว เอาหวงหวง